หายาเสพติดที่ต่อเนื่องกันบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราครับตำรวจเชียงใหม่ปิดล้อมจับกุมหนุ่มใหญ่เมายาบ้าในบ้านพักกลางเมืองเชียงใหม่นะครับหลังยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านพี่ชายแล้วก็หลบหนีไปนะครับซึ่งตอนนี้ยังไร้วี่แววชาวบ้านยังมีความผวาอยู่ครับ เมื่อช่วงค่ำวันนี้ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษและกำลังตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กว่าสามสิบนายครับปิดล้อมบ้านพักย่านถนนมหาโชคซอยยี่สิบสามชุมชนเทียมพรในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่หลังได้รับแจ้งครับว่ามีชายวัยห้าสิบเอ็ดปีเมายาบ้าใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านของพี่ชายในหมู่บ้านพระนอนขอนม่วงตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมครับแล้วก็คาดว่าจะหลบหนีมาที่บ้านภรรยาในชุมชนเทียมพรเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการปิดถนนตั้งแต่ซอยมหาโชค ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นะครับไม่ให้ประชาชนเข้าออกซึ่งที่นี่ครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีบ้านเรือนแล้วก็หอพักจำนวนมากเจ้าที่ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นนะครับก็มีการนำโดรนมาบินตรวจจับความร้อนพร้อมกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อมมานานกว่าสองชั่วโมงแต่ว่าไม่พบตัวชายคนดังกล่าวครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังติดตามตัวไม่ได้ด้วยครับ
ด้านพี่ชายก็บอกว่าน้องชายตนเองเนี่ยเสพยาเสพติดแล้วไปหาแม่ที่บ้าน แต่ตนเองไม่ให้พบ พร้อมกับต่อว่าไปว่าถ้าเสพยาแล้วไม่ต้องมาหา เพราะว่าตนเองเนี่ยอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกแล้วก็แม่ด้วย จึงได้นำเอากุญแจมาล็อกประตูบ้าน แล้วก็ไล่ให้กลับไป แต่น้องชายก็กลับยิงปืนนะคะปลอกกระสุนยังตกอยู่ที่หน้าบ้าน จึงได้โทรศัพท์แจ้งให้กับลูกและภรรยาของผู้ก่อเหตุให้ออกจากบ้าน เพราะว่าน้องชายมีอาวุธปืนจนเจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมที่บ้านค่ะ แต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวน้องชายนะคะ
ด้านพันตำรวจเอกสุรชัยสุภอมรนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยครับว่าตอนนี้ชายคนดังกล่าวไม่มีอาวุธปืนแล้วนะครับโดยญาติได้นำมามอบให้กับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรหางดงและเป็นกระบอกเดียวกับที่ผู้ก่อเหตุใช้ยิงขึ้นฟ้าเป็นปืนออโตเมติกขนาด เก้า มอมอนั่นเองครับ